ผู้พิพากษาคดีรับสินบน ตัดสินคนผิดเป็นถูก สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Chetawan Story รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ได้ย้อนอดีตกลับไปสู่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริง ในสมัยพุทธกาลค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวที่มาจากหมวดธัมมัฏฐวรรคค่ะ เป็นเรื่องของการเตือนให้ตั้งอยู่ในธรรมนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเตือนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปนี้ค่ะ และเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่ามหาอมาตย์ผู้วินิจฉัย ก่อนจะไปฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภมหาอมาตย์ผู้วินิจฉัย ตรัสพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นว่า ณเตนะโหติธัมมัตโถ เป็นต้น ตอนพวกภิกษุเห็นมหาอมาตย์รับสินบน วันหนึ่ง หมู่พระภิกษุเดินบิณฑบาตในบ้านเรือนทางทิศอุดร ในนครสาวัตถี ระหว่างทางเริ่มมีฝนตก พระภิกษุจึงแวะพักที่ศาลาว่าการที่ทำการวินิจฉัยคดี ที่นั่นพระรูปหนึ่งบังเอิญเห็นมหาอมาตย์ผู้พิพากษาคดีกำลังรับสินบนจากคนร่ำรวย จนทำให้คำตัดสินไม่เป็นธรรม มีการลำเอียงเข้าข้างผู้มีเงิน จึงคิดว่า โอ้ มหาอมาตย์เหล่านี้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม แต่พวกเรากลับเข้าใจว่า มหาอมาตย์เหล่านี้ทำการวินิจฉัยโดยธรรม ท่านเสียใจค่ะ ที่แม้แต่ผู้พิพากษา ซึ่งควรเป็นผู้ตัดสินด้วยความยุติธรรม กลับประพฤติผิด เบี่ยงเบนจากหลักธรรม จากนั้นเมื่อฝนหยุดตกแล้ว พระภิกษุได้กลับมายังวิหาร ถวายบังคมพระศาสดา แล้วนั่งณที่สุดข้างหนึ่ง จากนั้นก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระศาสดาทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกมหาอมาตย์ผู้วินิจฉัย เป็นผู้ตกอยู่ในอำนาจอคติ มีฉันทาคติเป็นต้น ตัดสินความโดยผลุนผลัน ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ส่วนพวกที่ไต่สวนความผิดแล้ว ตัดสินความโดยละเอียดละออ ตามสมควรแก่ความผิดนั่นแหละ เป็นผู้ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรม แล้วพระองค์ได้ตรัสพระคาถาเป็นภาษาบาลีว่า ณเตนะโหติธัมมัตโถ เยนัตถังสหสานเย โยจะอัตถัง อนัตถันจะ อุโพนิเฉยยะปันทิโต อาสาหเสนะธัมเมนะ สเมนะนยตีปเร ธัมมัสสะคุตโตเมธาวี ธัมมัตโถติ ปวุจจตีติ ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า บุคคลไม่ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรมเพราะเหตุที่นำคดีไปโดยความผลุนผลัน ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตวินิจฉัยคดีและไม่ใช่คดีทั้งสองย่อมนำบุคคลเหล่าอื่นไปโดยความละเอียดละออโดยธรรมสม่ำเสมอ ผู้นั้นอันธรรมคุ้มครองแล้วเป็นผู้มีปัญญา เรากล่าวว่าตั้งอยู่ในธรรม ค่ะคุณผู้ฟังคะต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายคำในพระคาถาเพิ่มเติมค่ะคำว่าเตนะแปลว่าเพราะเหตุเพียงเท่านั้นเองคำว่าธัมมัตโถแปลว่าบุคคลผู้ตั้งอยู่ในธรรมเครื่องวินิจฉัยที่พระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายจะพึงทรงกระทำด้วยพระองค์ไม่เป็นผู้ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรม คำว่าเยนะแปลว่าเพราะเหตุใด คำว่าอัตถังแปลว่าคดีที่ตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วควรมีการตัดสินสองคำว่าสหสานเยแปลว่า บุคคลผู้ตั้งอยู่ในอคติมีฉันทาคติเป็นต้นตัดสินโดยผลุนผลันคือโดยการกล่าวเท็จ อธิบายว่า จริงอยู่ผู้ใดมีฉันทาคติหรือความพอใจที่จะกล่าวเท็จทำให้ญาติหรือมิตรของตนซึ่งมิใช่เจ้าของนั่นแหละให้เป็นเจ้าของ มีโทสาคติหรือเกลียดชังแล้วกล่าวเท็จทำให้คนที่เป็นศัตรูของตนเป็นเจ้าของที่แท้จริงไม่ให้เป็นเจ้าของตั้งอยู่ในโมหคติหรือความหลงจะรับสินบนแล้วในเวลาจะตัดสินจะทำเป็นเหมือนส่งใจไปที่อื่นและดูข้างโน้นข้างนี้แล้วกล่าวเท็จตัดสินไปว่าผู้นี้ชนะผู้นี้แพ้ และหากมีความกลัวหรือภยาคติก็จะยกความให้ผู้เป็นใหญ่ชนะทั้งที่ความเป็นจริงเป็นฝ่ายแพ้ผู้นี้ชื่อว่าตัดสินโดยผลุนผลันไม่เป็นผู้ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรม บาทพระคาถาว่าโยจะอัตถังอนัตถันจะแปลว่าเหตุที่จริงและไม่จริง สองคำว่าอุโภนิเฉยยะแปลว่า บัณฑิตเมื่อพิจารณาเรื่องราวต่างๆแล้วจะสามารถวินิจฉัยได้ว่าเรื่องใดเป็นคดีควรได้รับการพิจารณาและเรื่องใดไม่เป็นคดีแล้วจึงกล่าวออกไปค่ะ ส่วนคำว่าอสาหเสนะคือโดยไม่กล่าวเท็จ คำว่าธัมเมนะแปลว่าโดยธรรมเครื่องวินิจฉัยคือหาใช่โดยอำนาจอคติมีฉันทาคติเป็นต้นไม่ คำว่าสเมนะคือ ย่อมนำบุคคลเหล่าอื่นไป คือให้ถึงความชนะหรือความแพ้โดยสมควรแก่ความผิดนั่นเอง สองคำว่าธัมมัสสะคุตโตแปลว่า ผู้นั้นมีธรรมคุ้มครองแล้วคือมีธรรมรักษาแล้วประกอบแล้วด้วยปัญญาอันรุ่งเรืองในธรรมชื่อว่ามีปัญญา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผู้ตั้งอยู่ในธรรม เพราะเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมเครื่องวินิจฉัย และในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก ก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นค่ะ เรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คุณผู้ฟังคะจากเรื่องนี้ค่ะ ก็ทำให้เราเห็นว่าการเป็นผู้พิพากษาที่ดีนั้น ไม่ได้วัดกันที่การตัดสินคดีอย่างรวดเร็ว แต่ต้องตัดสินอย่างรอบคอบและยุติธรรมค่ะ ผู้ที่เป็นบัณฑิตนะคะ จะไม่ใช้อารมณ์หรืออคติในการตัดสิน แต่จะใช้เหตุผลในการพิจารณาค่ะดำเนินคดีด้วยความเที่ยงธรรม ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ดังนั้นค่ะ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้นะคะ จึงถือว่าเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีธรรมคุ้มครองค่ะ จึงกล่าวได้ว่าเป็นผู้พิพากษาคดีที่ตั้งอยู่ในธรรมนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมรายการ The Chetawan Story นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ